สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านนะครับ และสวัสดีคนที่มาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ สี่ข่าวดี สำหรับคุณ สี่ข่าวดีสำหรับคุณคือเรื่องใดนะ เรามาฟังเรื่องดีๆกันบ้างนะครับ ไหนๆในชีวิตแล้วเราต้องเจอกับความเป็นจริง ที่ยอมรับได้และยอมรับไม่ได้ นะ เรามาดูข่าวดีกันนะครับ ข่าวดีเรื่องที่หนึ่ง ข่าวดีเรื่องที่หนึ่ง ถ้าคุณรู้สึกผิดหวัง ถ้าคุณรู้สึกผิดหวัง คุณก็จะไม่ผิดหวังแล้ว คุณจะหายจากการซึมเศร้า อ่า ข่าวดีไง เรามองในแง่ดีไง คุณรู้สึกบางทีแบบรู้สึก เออ ห้าถ้วย ยังจมทุกข์อยู่เลย ยังรู้สึก ยังรู้สึกไม่ดีอยู่เลย ข่าวดีเรื่องที่หนึ่งคือคุณออก คุณจะออกจากทุกข์ได้ คุณจะออกจากวงเวียนของความ รู้สึกผิดหวังได้ อืม ข่าวดีนี้เป็นข่าวดีสำหรับคุณ คุณจะพบหนทาง หนทางของการ move on หนทางของการละเลิกทิ้งตัดขาดและปล่อยวาง หนทางนี้เป็นหนทางที่ดีนะครับ เป็นหนทางของ ความเจริญในชีวิตของคุณเองนะ หามาตั้งนานแล้วไม่เคยเจอคราวนี้แหละ ได้เจอพบทางออก ที่ดีสำหรับคุณ เรื่องที่หนึ่งนะ เรื่องที่สอง ถ้าคุณรู้สึกว่าถูกโกง ถูกเอารัดเอาเปรียบ มีคนเล่นไม่ซื่อ คิดคดทรยศหักหลัง เขาคนนั้น หรือเรื่องนั้น มันจะไม่มีกับคุณอีกเลย คุณสบายใจได้ ถ้าสิ่งที่ผ่านมา โห มีคนเหมือนเอาเปรียบทุกอย่าง มีคนคอยที่จะ กลั่นแกล้ง หักหลัง ทำธุรกิจก็มีแต่คนโกง สิ่งนี้จะหมดไป ข่าวดีสำหรับคุณเรื่องที่สอง คือเรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว หมดเวร หมดกรรม ไม่ต้องมาเจอกันแล้วคนแบบนี้ เรื่องที่สาม โอ้โห เนื้อคู่ความรักคุณจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ แหม อันนี้แหละสำหรับคนโสดนะ จะดีจะได้มีความรักดีๆกับเขาบ้าง เห็นไหม สองใบแรก ฟ้าหลังฝน มันมักจะดีเสมอ ใช่ป่ะ จากเดิมถูกคนทรยศหักหลังหลอกลวง เจ็บช้ำน้ำใจ คราวนี้คุณก็จะเจอ เนื้อคู่ สวรรค์ชักนำพรหมลิขิตชักพา ให้มาเจอกับคนที่คุณรู้สึกว่า ถูกใจ มากเป็นพิเศษ โอเคนะ เรื่องดีนะ อืม และสุดท้าย เอาไหนดี สุดท้ายเอาไหนดี อ้าว เอาใบนี้แล้วกัน อืด โอ้ว้าว ถึงขั้นแต่งงานเลยนะ การงานมั่นคง ความรัก ถึงขั้นเจอปุ๊บแต่งงานปั๊บ อ่า เจอปุ๊บแต่งงานปั๊บเลยนะ สี่ไม้เท้าความมั่นคง ความยินดีร่วมกันยินดีปรีดา ร่วมกันเฉลิมฉลองความสำเร็จ เอาละ สี่ใบนี้ อ่าน อ่านดูแบบเผินๆ เหมือนคนที่เคยผิดหวังจากความรักมาแล้ว แล้วจะมาเจอคนถูกใจแล้วก็จะได้แต่งงาน สี่ข่าวดีของคุณมันก็คือข่าวดี หนึ่งข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคนเป็นโสด นั่นคือการได้ลงรอยกับคนที่คุณรัก แต่ จะมาเมื่อไหร่นั้น ข่าวดีนี้จะมาเมื่อไหร่นั้น ต้องอดใจรออีกสักนิดหนึ่ง จะส่งผล อ่า เร็วสุด สิบห้าวัน หนึ่งเดือน สามเดือน หกเดือน หรือหนึ่งปี อันนี้ขึ้นอยู่กับวาระกรรมของแต่ละคนแต่ละท่าน แต่สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้ ด้วยไพ่ทาโร่ที่สื่อจิต จิตดวงไหน จิตดวงนั้น จิตดวงนี้ ที่ถูกชี้นำให้มาดูคลิปนี้ สี่ข่าวดีของคุณนั้นเป็นของคุณแน่นอน น้อมรับคำทำนายได้เลยครับ ออกจากโลกของความผิดหวัง ออกจากโลก ของคนที่มีแต่ คอยขัดขวาง คอยเห็น คอยแต่เอาเปรียบ คนคดโกง ออกจากที่ที่เป็นอกุศล แล้วได้เจอคนที่ถูกใจ แล้วประสบความสำเร็จ มีความมั่นคงในชีวิต สี่ใบนี้ คือทางออก คือความสุข คือความเป็นจริง คือความเป็นไปของชีวิต ไม่ว่าจะสุขหรือจะทุกข์ มันก็จะมีคละเคล้ากันไป เมื่อใดมีสุข เมื่อนั้นก็จะมีความทุกข์เข้ามา เมื่อไรมีความทุกข์ คุณรู้ไว้เลยว่า เดี๋ยวก็มีความสุขเข้ามา ชีวิตก็เป็นแบบนี้ เอาแน่เอานอน เอาอะไรไม่ได้ คาดหวังอะไรไม่ได้ เพราะชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง ถ้าเรายอมรับในจุดนี้ได้นะ ถ้าเราเจอสิ่งไม่ดี ไม่ดี ไม่ดีมานะ สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวมันก็ต้องเจอสิ่งที่ดีๆเข้ามา เพราะชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราเข้าใจในเหตุผลนี้นะครับ ทุกชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงและชีวิตก็คาดเดาอะไรไม่ได้ จากสองใบแรก คุณมีความรู้สึกว่า โอ้โห รู้สึกเหมือนตกนรก รู้สึกว่ามันไม่ดี ทำไมต้องมีคนมาทิ้งเรา ทำไมต้องมีคนมา คอยกลั่นแกล้งเรา แต่สุดท้ายมันก็อีกสองใบก็เป็นความสุขที่เข้ามาไง ครึ่งครึ่ง สุขบ้าง ทุกข์บ้าง สุขบ้าง สลับปะปนกันไป แต่ถ้าเราวางจิตวางใจให้มันถูกที่ถูกทาง ถูกเวลาแล้ว ต่อให้ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์เข้ามาขอให้จิตใจมีความมั่นคง มีแสงประทีปในตัวเอง ยืนยืนหยัดได้ด้วยตัวเองไม่ว่าจะสุขจะทุกข์จะโหมกระหน่ำมาแค่ไหนคุณก็รับมือได้ ทุกวาระและโอกาสนะครับ โอเค จบแล้วนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ